สวัสดีค่ะ วันนี้มี ร้อยยี่สิบห้า เดิมๆแต่งสวยมาหนึ่งคันนะคะ ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้หัวแหลมนะ ก็ เดิมๆค่ะ เจ้าของบอกว่าไม่เคยผ่า ก็รถขับใช้งานดีมากค่ะ คันนี้ก็เล่มเอกสารครบโอนราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะคะ เจ้าของบอกว่าขับดีมากนะคะ เครื่องไม่เคยผ่าเลย นี่ค่ะมามาฟังเสียง เดี๋ยวไล่อะไรให้ดูนะคะ ชมรอบๆคันกันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังเสียงเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาไล่อะไรให้ดูนะคะพี่ เดิมๆเลยค่ะ รถเบิกใหม่แทบทั้งคัน สภาพสวยๆ เอาไปขับหล่อๆได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาไล่อะไรให้ดูนะคะ เริ่มที่ชุดหน้านะคะ ชุดหน้าเป็นจานจูปิเตอร์นะคะ แล้วก็ ปั๊มเดิมร้อยสิบแท้เบิก สายถักเอิญน็อตเลตชุดหน้าเบิก spacer มีเนียม ล้อโยโก ยางหน้าหลังลายวิงนะคะ นี่ค่ะ ตะกร้าเบิกใหม่ ไล่น็อตเลตทั้งคันนะ แล้วก็ อุดกระจก ยึดปั๊มเลด ปลายแฮนด์เป็นก้นหอยเลด ฝาแข้งซ้ายขวา ทำสี สองเค ประกายเพชร อันนี้ฝาข้อสีหยอดน้ำเงินเบิก แล้วก็ นี่นะ โช้ค YSS แท้ สภาพก็ใหม่อยู่นะคะ พักเท้า แท้ แล้วก็อาร์มหนุ่ย ท่อเป็น ผ่าหมกกึ่งเปิดกระพือนะคะ แบบ ก็เสียงก็ประมาณเมื่อกี้นะคะ หนูก็ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็กันตกทำสีใหม่ บางโคนหลังเบิก แล้วก็เอามาฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้ อันนี้ อุดจานไฟเลดเบิก ชิ้นดำเบิก เบิก หน้าไม้ก็ใหม่ๆอยู่นะคะ นี่นะคะ ปอกแฮนด์ดูนะ ใหม่อยู่นะคะอันนี้เบิกเลดเอามาดูใต้เบาะนะคะ มาดูใต้เบาะทุกคน อ่ะ ใต้เบาะ นี่นะคะ ถังใหม่ๆเลย ฝาคาร์บอนเป็นคาร์บอนนะ ฝาถังคาร์บอน แล้วก็อันนี้เบิกยูบ็อกข้างในยังใหม่อยู่นะคะ แบตเบิก แท้ด้วย นี่นะคะ อันนี้ก็เบิก แบบสีโครงทำเก็บใหม่หมดแล้วนะ แบบสภาพคือแบบคุ้มอ่ะทุกคน ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ รอบๆคัน ดูก่อนนะ ก็ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าคือแบบเครื่องไม่เคยผ่าเลยค่ะ แบบใช้งานยาวๆ เติมน้ำมันขับหล่อๆ
อ่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคาแค่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้โหคุ้มจัด
โคตรคุ้มบอกเลย
แล้วรถแม่งยังสวย
ดูสวยไม่สวยดูเอา
หัวแห้งจัดอะ
ใครว่าแพงลองทำเอานะคะ แล้วจะรู้ว่าไม่แพงค่ะ
โอเคครับผม
ก็
สำหรับ
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย